กูโมโหก่อนนะกูจะเอาเสืออะไรมาเข้ามาหามึงเนี่ยมึงจะรู้สึกตายก็ตายกันหมดเนี่ยทั้งเจ็ดคนเนี่ยมึงรู้ไหมตายก็ตายกันหมดเลยมึงงี้มันตายก็สนุกไปเลยสลบคาที่เลยเขานี่กูบ่นอะไรก็ไม่ได้กูซื้อของก็ได้มึงก็ด่ากูด่ากูจะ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 กูไม่ได้เอาเงินมือสิบบาทกูจ่ายคนเดียวมึงต้องพูดมากกูหาเงินกูจ่ายเองมึงต้องพูดมากอะไรขนาดนั้นมึงจะเดือดร้อนอะไรกันนะกันหนาเงินเงินไปเท่าไหร่แล้วเงินกูอะกูทำมันเงินขนาดนั้นมันก็ไม่ได้สักบาทเลยห้าห้าหมื่นกว่าบาทกูไม่ได้สักบาทเลยบอกตรงๆเลยมันเดือดร้อนอะไรนักหนากูพูดอะไรนี่นี่นะนะก็ไปเล่าให้กูฟังมันไม่ได้กินเหรออันนึงอะไม่ได้กินเหรอกูให้มันตลอดมันให้มันหมดไม่เอากูไม่เอามันก็ไม่เอากินให้มากูก็เอาคืนกับกูให้ไม่ได้หรอกมันใช่แม่กูมันเรื่องชู้อย่าคิดว่ากูไม่รู้หรือไง